สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้กันดีกว่าฮะ ก็เป็นเกมนัดที่ ยี่สิบเก้า ของฤดูกาลประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ แปด มีนาคม สองพันยี่สิบ มีเตะกันอยู่ สอง คู่นะฮะ เริ่มต้นกันที่สิงห์บลูเชลซีครับ เปิดบ้านถล่มเอเวอร์ตันไป สี่ศูนย์ ครับแม่โหดจริงๆฮะ เชลซีได้ สี่ ประตูจากเมสันเมาส์ เปโด วิลเลียน แล้วก็โอลิเวียชิลูปิดท้ายนะฮะ หมายคู่หนึ่งครับแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ก็ปรากฏว่าแมนยูครับเปิดบ้านเอาชนะแมนซิตี้ไป สองศูนย์ ครับจากการยิงประตูของทางอองโตนี่มาซิยาวและก็สกอตแม็กโทมิเน่นั่นเองฮะวันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นค่ำคืนของเจ้าบ้านจริงๆมาดูกันที่ตารางคะแนนล่าสุดครับ อันดับหนึ่งยังคงเป็นลิเวอร์พูลฮะที่เก็บไป แปดสิบสอง คะแนนตามด้วยแมนซิตี้ที่วันนี้แพ้ไปแต้มอยู่อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด คะแนนครับ แต้มห่างกันถึง ยี่สิบห้า คะแนนนั่นหมายความว่าลิเวอร์พูลเนี่ยต้องการชัยชนะอีกแค่ สอง เกมเท่านั้นเองก็จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ไปครองอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เตรียมรถชูถ้วยกันได้เลยนะฮะ กลับมาที่อันดับสามครับ ตอนนี้เป็นเลสเตอร์มี ห้าสิบ คะแนน อันดับสี่เชลซีครับมี สี่สิบแปด คะแนนนี่ไปไปมาเชลซีนี่ทำแต้มไล่เลสเตอร์เหลือแค่ สอง คะแนนเท่านั้นเองนะเนี่ยมีโอกาสได้ที่สามเหมือนกันนะสำหรับเชลซีเพราะเลสเตอร์ช่วงหลังๆก็แผ่วไป กลับมาที่อันดับห้าครับแมนยูได้มาอีกสามแต้มเลยกลับมาอยู่ที่ห้าเหมือนเดิมมีอยู่ สี่สิบห้า คะแนน อันดับหกวูฟมี สี่สิบสาม คะแนน อันดับเจ็ดเชฟยู สี่สิบสาม คะแนน อันดับแปดสเปอร์ สี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับเก้าอาร์เซนอล สี่สิบ คะแนน แล้วก็อันดับสิบเป็นเบอร์ลี่มี สามสิบเก้า คะแนน ส่วนครึ่งตารางล่างเนี่ยอันดับสิบเอ็ดตอนนี้เป็นคริสตัลพาเลซมี สามสิบเก้า คะแนน อันดับสิบสองเอเวอร์ตันแพ้ไปครับเลยหยุดอยู่ที่ สามสิบเจ็ด คะแนน อันดับสิบสามนิวคาสเซิล สามสิบห้า คะแนน อันดับสิบสี่เซาท์แฮมป์ตัน สามสิบสี่ คะแนน อันดับสิบห้าไบรตัน ยี่สิบเก้า คะแนน อันดับสิบหกเวสต์แฮมยูไนเต็ด ยี่สิบเจ็ด คะแนน อันดับสิบเจ็ดวัตฟอร์ด ยี่สิบเจ็ด คะแนน อันดับสิบแปดบอร์นมัธ ยี่สิบเจ็ด คะแนน อันดับสิบเก้าแอสตันวิลล่า ยี่สิบห้า คะแนน แล้วก็อันดับที่ยี่สิบเป็นนอริชซิตี้มี ยี่สิบเอ็ด คะแนน ในส่วนของดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นเจมี่วาร์ดี้และก็โอบาเมยองที่ซัดไปคนละ สิบเจ็ด ประตู มาดูกันที่โปรแกรมนัดที่ ยี่สิบเก้า อีก สอง คู่ที่เหลือนะฮะ ในค่ำคืนวันจันทร์นี้ครับ ก็จะเป็นเลสเตอร์เจอกับแอสตันวิลล่า แล้วก็คืนวันพุธต่อเช้าวันพฤหัสที่ สิบสอง มีนาเนาะ ก็จะเป็นคู่ตกค้างครับ แมนซิตี้เปิดบ้านเจอกับไอเป็นใหญ่อาร์เซนอล มาปิดท้ายกันที่โปรแกรมพรีเมียร์ลีกนัดต่อไปฮะ นัดที่ สามสิบ ของฤดูกาลในสุดสัปดาห์หน้า เริ่มต้นกันที่เสาร์ที่ สิบสี่ มีนาคม ก็จะมีวัตฟอร์ดเจอเลสเตอร์ บอร์นมัธพบกับคริสตัลพาเลซ ไบรตันเจออาร์เซนอล แมนซิตี้เจอเบอร์ลี่ นิวคาสเซิลเจอเชฟยู นอริชเจอกับทางเซาท์แฮมป์ตัน แล้วก็แอสตันวิลล่าเจอกับเชลซี วันอาทิตย์ที่ สิบห้า มีนาก็จะมีเวสต์แฮมเจอวูฟ และก็สเปอร์เจอกับแมนยูนะฮะ ปิดท้ายกันที่คืนวันจันทร์ครับ ต่อเช้าวันอังคารที่ สิบเจ็ด มีนาก็เป็นเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ เอเวอร์ตันเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูล